รู้หรือไม่ ทำสัญญาเช่าที่อยู่อาศัยอย่างไรไม่ให้เสียเปรียบ ผู้ประกอบธุรกิจให้เช่าทรัพย์สินหรือที่อยู่อาศัยเช่นหอพักอพาร์ตเมนต์เป็นต้น จะต้องทำสัญญาที่ระบุข้อความภาษาไทยที่สามารถเห็นและอ่านได้อย่างชัดเจนและต้องใช้ข้อสัญญาที่มีสาระสำคัญและเงื่อนไขรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ประกอบธุรกิจผู้เช่าและทรัพย์สินที่ให้เช่า ดังต่อไปนี้ 1. ชื่อและที่อยู่ของผู้ประกอบธุรกิจและผู้มีอำนาจในการทำสัญญา 2. ชื่อและที่อยู่ของผู้เช่า 3. ชื่อและสถานที่ตั้งของอาคาร 4. รายละเอียดเกี่ยวกับสภาพของอาคารรวมถึงทรัพย์สินและอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆของอาคาร 5. กำหนดระยะเวลาเช่าอาคาร 6. อัตราค่าเช่าอาคาร 7. อัตราค่าสาธารณูปโภค 8. อัตราค่าใช้จ่ายในการให้บริการ 9. อัตราค่าใช้จ่ายอื่นๆ ถ้ามี 10. จำนวนเงินประกัน หากผู้ประกอบการไม่ส่งมอบสัญญาที่มีข้อสัญญาหรือมีข้อสัญญาแบบถูกต้องต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เกร็ดความรู้ทางกฎหมายดีๆแนะนำฝากแชร์ต่อด้วยนะคะ